จะคิดได้จริงไหม ไอเด็กที่ทำโอเน็ตต่ำเนื่องจากไม่อ่านหนึ่งครับ ใช่ไหมไม่มี literacy ไม่อ่านสองเด็กต้องมีเหตุมีผลนะครับ listening นะฮะฝรั่งบอกว่ามี listening คืออ่านแล้วเนี่ยนะมีนอกจากได้อ่านแล้วต้องเข้าใจเหตุผลใช่ไหมความเป็นมาเป็นไปอันที่สองนี่ต้องมีเหตุผล ถ้าเด็กไม่มีเหตุผลที่ดีแล้วนะ หรือคิดแบบไม่มีสัมมาทิฏฐิแล้วนะครับ เสร็จเลยครับ ทำคะแนนไม่ได้ ถ้าคิดแบบมิจฉาทิฏฐิตกหมดเลย เพราะมันจะมีเลทคะแนนอยู่ใช่ไหมใครคิดอย่างนี้เชิงบวกเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิได้คะแนน3นะใครคิดแบบมิจฉาทิฏฐิได้1นะอย่างนี้เนาะเห็นไหม เหตุผลดีได้คะแนนสูงอันที่สองครับและอันที่สามครับ คิดเชิงตัวเลขคำนวณเป็นเชิงปริมาณเป็น เพราะฉะนั้น ที่อบรมล่าสุดก็มี3ตัวนี้นะครับนะคิดที่มันไปสอดคล้องกับเรื่องของ literacy เรื่องการอ่านออกเขียนได้นะคิดในเรื่องของการมีเหตุมีผลใช่ไหมแล้วก็คิดไปเชิงสัมพันธ์กับตัวเลขนะฮะ ดังนั้นข้อสอบต้องมาวัดตรงนี้ต้องสอนแบบนี้นะฮะ นี่อันล่าสุดนะครับเราเชื่อว่าถ้าทำแล้วเด็กน่าจะ ดีขึ้นเนาะ อาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันนะอันนี้ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังแล้วว่า วิธีการคิดของสพทคิดอย่างนี้นะครับ แล้วคุณครูคิดยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะแล้วแลกเปลี่ยนนะ ทีนี้อันที่สองครับ เขาคิดว่าอย่างนี้ครับคิดว่านอกจากฝึก ให้เด็กมีกระบวนการคิดไม่พอนะ ต้องมาฝึกตัวเราด้วยทีนี้ครับเทคนิคหรือกระบวนการจัดการเรียนรู้อีกแหละทีนี้ครับ ใช่ไหม ซึ่งเราเรียกว่ากระบวนการเรียนการสอนแบบบันได5ขั้นนะเห็นไหมฮะอันนี้เราจัดอบรมวันที่4ที่5ที่6เมษายนพฤษภาจำได้เปิดเทอมใช่ไหม3วันนะฮะ ตอนนั้นน่ะยังไม่เปิดเทอมครับแล้วก็เอาคุณครูครับแปดอุสระแล้วก็ท่านรองไป10คนเลยนะครับนะไปนั่งคุยกันนะและให้ความรู้ตรงนี้นั่งพูดคุยกันแชร์ประสบการณ์ครับนะ เราเชื่อว่ากระบวนการสอน5ขั้นเนี่ยนะ ของสพทเนี่ยเรียกว่ากระบวนการเรียนการสอนแบบบันได5ขั้นนะฮะตามมาตรฐานสากลเขาทั่วโลกเขาสอนอย่างนี้ เขาเรียกว่าการสอนตามมาตรฐานสากลนะคือโรงเรียนสากลทั่วโลกเขาสอนอย่างนี้5ขั้นนะครับ ก็คือขั้นแรกครูต้องฝึกให้เด็กเนี่ยตั้งคำถามเป็นใช่ไหมเห็นไหมตั้งคำถามเป็นขั้นที่2เด็กก็ไปสืบค้นเป็นใช่ไหม ขั้นที่3เด็กก็มาสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเองเป็น เนี่ยเขาเรียกว่าการเรียนแบบให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ตนเองได้นะครับพอขั้นที่4ไม่พอนะเด็กต้องนำเสนอเป็นเห็นไหมครับ นำเสนอเป็น และสุดท้ายคือเด็กต้องมีจิตสาธารณะ มันเป็นประโยชน์ได้ก็คือไปสอนคนอื่นได้นั่นเองเขาเชื่อว่านอกจากรู้แล้วนะถ้าเก็บความรู้เฉยๆไปเด็กจะไม่เก่งครับ แต่ถ้าเด็กเนี่ยรู้แล้วนะ นำเสนอเป็นเสร็จก็ไปจิตสาธารณะไปสอนคนอื่นได้ ไอตัวสอนคนอื่นได้เนี่ยคือสุดยอด ขั้นที่5เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเด็กท่านเรียนแล้วนะครับเรียนแล้วนะค้นเองเป็นกระบวนการเป็นสรุปความรู้เป็นนำเสนอหน้าชั้นเป็นไปสอนคนอื่นได้ไอ้นี่สุดยอดครับเขาเรียกกระบวนการแบบบันได5ขั้น ทีนี้พอมาเทียบเคียงกับของการโคชชิ่งนะครับทีนี้ครับนะฮะคือการแบบเป็นพี่เลี้ยงทีนี้ พอเข้าสู่กระบวนการนิเทศภายในปั๊บ ปีกายนี้เขาก็มีการบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราน่าจะเอามากระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชั้นเรียนเนาะมีพี่เลี้ยงนะฮะสอนแบบนิเทศแบบพี่เลี้ยงในชั้นเรียนกันนะครับนะเขาเลยเรียกว่าการโคชชิ่งกัน นิเทศภายในแบบโคชชิ่งกันนะครับนะหรือกระบวนการนิเทศแบบคลินิกกันทีนี้ไอ้ตรงนี้แหละการโคชชิ่งภายในเนี่ย นะเขาเลยตั้งภายในเขาว่าการเรียนการสอนแบบ Big Five จริง Big Five